ผู้ชมที่หล่อที่สวยกันทุกท่านนะผมจะผมผาและท่านกำลังชมช่องเรา Tomorrow อีกแล้วซึ่งแน่นอนว่าเราอยู่ในชื่อว่า Shadow Fight สอง อี พี ที่สามแหม่ โอเคนั่นแหละนะเออ เอ่มผมได้ไปอัปเกรดบางส่วนมาแล้วซึ่งแน่นอนว่านั่นแหละอาวุธอะไรพวกนี้ โอเคประมาณนั้นแหละ ผมอัปเกรดอะไรไปแล้วบางส่วนซึ่งน่าจะเก็บพันสองร้อยไปอ่ะวันนี้ช่างผมไปแล้วกัน อ่าเนี่ยผมผมได้ไปต่อสู้กับอันนี้บริการนี่ตอนนี้ผมสามารถต่อสู้แบบ ที่มันอยากให้ต่อสู้ connection เออเออเลย อ่านี่ไงสู้ได้แล้ว เซนเซ อ่า มันอยากให้ผมสู้ตัวอะไรนะ ตัวนี้ใช่ปะตัวนี้ใช่ปะ จอยยิงเลดเลยนี่ลงเลดเลย player file หนึ่งทับสี่ ปุ๊บ ปุ๊บ มา อาวุธผลเป็นอาวุธงงๆใช่อาวุธงงๆ ไม่มีที่อะไรเลยในชีวิตกูเนี่ย มา ฮึบโอ้ยหัว พี่ชายแม่งแม่งไม่กูโจมตีเลย ฮึบอืม อุ้ย ทำอย่างแรงจัดอ่ะ ยูโรสเลยอ่ะอะไรวะ เซผม อีกหนึ่งนาทีเหรอ อืมอีกหนึ่งนาทีก็หนึ่งนาที ให้ตายเลยบอกว่ามันจบ ผมแพ้เร็วมากมันเป็นไม่ได้ยังกัน เดี๋ยวเราอัปเกรดอาวุธก่อนเดี๋ยวเราอัปเกรดอาวุธนินจาสาว กับ Shadow อืมน่าสนใจนะ ฮึบฟื้ผมได้เป็นอ่าตะบองเหมือนเดิม ผมจะบอกว่าผมว่าตะบองเนี่ย โกงนะครับผม มันโกงนะถ้าเกิดถ้าเกิดว่าคุณเล่นเป็นอ่ะ เนี่ยผมผมผมสแปม สแปม นี่ นี่ นี่นี่ ไม่อะผมเอ่อผมเล่นไม่เป็นนั่นแหละผมผมเลยสแปม ถ้าเกิดว่าผมเล่นเป็นแบบนี้ผมผมคงไม่ผมคงไม่ผมไม่สแปมแบบนี้หรอก เออไอ้นี่ เฮ้ยมันจะเก่งไปไหนวะ มานี่หกล้ม อึบเอื้อ เก่งใจหมวกด้วย ฮึบ เสยคางปึ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บไม่ต้องลุก มา อีกรอบหนึ่ง ฮึบ มา นี่เข้าหัว ฮึบ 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 นิดนึง ฮึบ อ่า อะไร อะไร ตะกี้ทำอะไร ตะกี้ ตะกี้ ตะกี้จะทำอะไร ตะกี้จะทำอะไร ตะกี้จะทำ ตะกี้จะทำอะไร ฮึจ่อ ไม่ไง ไม่ไง ฮึบ ปุ๊บ ปุ๊บ ฮึบ เฮ้ย ฮึจ่อ ฮึจ่อ นี่ เข้าหัว ผมเก่งละ ผมเก่งมากกว่าเดิมแล้วไง คือแบบว่าผมแบบ โอเค ไหนซิ ได้หรือยังนะ สองนาที นี่ได้แล้ว โอ้ผมค่อนข้างจะเก่งมาก นี่ อัปเกรดตันแล้วด้วยไง ไม่ธรรมดา ถึงอาวุธอัปเกรดตันแล้วแต่แม่งก็ยังเหมือนเดิม อืม เรา เราลองเล่นนี่ไหม Survive เออ Survival ผมยังไม่เคยได้เล่นเลย อันนี้อะไรเนี่ย กลับสู่โลกดีกว่า <laughs> โอเค มา Survival นี่นะว่าผมไม่เคยเล่น Survival ไม่ดิ อาจจะเคยเล่นในสมัยก่อน แต่ตอนนี้ยังไม่เคยเล่นนะ ไหนดูซิ หรือว่ามันเหมือนกับว่า ให้ผมแบบว่า เออเอา เอา เอาตัวรอดโดยที่แบบว่าเลือด เลือดผมจะ เลือดผมมันจะไม่เพิ่มขึ้นปะ อะไรประมาณนั้นปะ ผมเข้าใจถูกปะ แบบว่า เอ่อ เหมือน เหมือน เหมือนแบบว่า เอ่อ มีนินจามาดักรอบโจมตีผมอยู่เรื่อยๆประมาณนั้น เอ้ย อ้าว จนกว่ากูจะแพ้เหรอ ก็จัดไปดิครับ ไอ้น้อง ตัวละสี่สิบกูเล่นแม่งจนหมดครบตีแม่งเลย จนกว่า จนกว่ามันจะตีแรงกว่าผมอะ แค่นั้นแหละ จน จน จนกว่ามันจะเอาผมลง ซึ่งแบบว่าแค่ตัว แค่ตัวที่สองมันก็จะเอากูลงละ เอ้ย มัน มันแรงกว่า แรงขามันดีกว่ายังไงวะ รอบสาม <coughs> อ้าว ไอ้เหี้ย เฮ้ย แม่งกูว่าแล้ว อ๋อ มัน มันจะรีเลือดผมด้วยนี่หว่า เออ ท่านก็ดี ถ้าเกิดว่าเลือดผมมันลดไปน้อยจริงๆอ่ะ ก็คือว่า ก็คือเลือดเต็มอ่ะ เออ ใช่ปะ เดี๋ยวก็ดูกัน ชึบ ปึ๊บ อ่า เลือดเพิ่มอยู่มั้ง ก็เพิ่มแหละ แต่ว่าเพิ่มนิดนึง แค่ แค่จะไม่เห็นความแตกต่างเลยเฮีย ฮึบปุ๊บ ฮึบ อะไรคุณผู้หญิง อะไรอะไรเตะตัดขาเลย อ่าต่อไปก็พ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มนินจาดำ ฮึบ ปั๊บเอ้ย เอ้ยไอ้นี่นี่มีชั้นเชิงมีชั้นเชิงเหรอ มีชั้นเชิงเหรอมีชั้นเชิงเหรอ มีชั้นเชิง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 เหรอมีชั้นเชิงเหรอ เฮ้เออ เฮ้ยอาวุธร่วงเลย แกแกตั้งบ้าอะไรกัน ฮึบอืม ชี้หายแล้วผมจะแพ้เพราะว่าผมไม่มีอาวุธนี่แหละ อ่าไป อ่า อ่าเออเออ เออ เออ สัตว์หน้าสัตว์หน้าสัตว์หน้าฮึบปุ๊บปุ๊บ ฮึบปุ๊บปุ๊บ ฮึบจังปั๊บอ่า อ่าเตะตัดยอดหน้าเตะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เออเฮ้ยเฮ้ย มันตีอาวุธกูหลุด อ่าผมแพ้ละ มันตีอาวุธผมหลุดผมไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยวเรื่องนี้ผมไม่เกี่ยวมันตีอาวุธผมหลุด เล่นอีกสักนิดนึงก็ได้มั้ง เฮ้ยพอแล้วพี่คือ คืออย่างนี้นะพี่ คืออย่างนี้นะ ถ้าเกิดว่าผมไม่ อืมนั่นแหละ อันว่าผม finish มาเลยแล้วกัน มึงจบละ ชีวิตมึง ชีวิตกูจบแล้วเหมือนกัน อ่านั่นแหละ finish ละ พอใจยัง แล้วก็อย่าให้กูเห็นหน้าอีก โอเค <laughs> อ่าผมต้องเล่นอีกกี่รอบวะเนี่ยไปถึงนะ อืมไม่ใช่ไม่อยากได้ พันสองก็คืออ๋อได้ตอนละสี่สิบใช่ไหมก็คือใช่มันห้าตัวได้มั้ง สักห้าแล้วก็น่าจะชนะละ เอ้ยโอ้ยพ่อหนุ่มนินจามือเปล่า เหมือนกูกลัว เหมือนกูกลัว คนไม่มีอาวุธกับคนมีอาวุธแม่ง คนมีอาวุธแม่งน่ากลัวกว่า คุณลองคิดดู ถ้าเกิดว่านักมวยสู้กับมีดอะ คุณคุณจะเชียร์ฝั่งไหน เฮ้ย ไอ้นี่ มึง เฮ้ย อะไรวะ อุ้ยเขาเขาพิ้วไหวจริง เขาพิ้วไหวจริงอันนี้ อันนี้ อันนี้ผมเทียบไม่ได้จริง แล้วมึงโขย อะไร บูโทใช่ไหม ไอ้สลัดผัก ทำไมนินจาแถวนี้มันพิ้วไหวจังวะ ผมว่าแค่ต้องการเงินอะ เงินไปอัปเกรดชุดเกราะอะ ผมว่าแค่ต้องการเงินไปอัปเกรดชุดเกราะอะ ก็แค่เงินอะ just money and you know bro อ่า มา หรือว่าเงินนั้นเป็นจำนวนที่เยอะ สี่สิบบาทในพันสอง คือคุณจะบอกผมว่าค่าหัวนินจาเนี่ยคือแบบว่าสี่สิบทองเหรอ น่าสนใจนะ สวัสดี มันแพ้เรื่องระยะผม มันใช้ระยะใกล้ ผม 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 ผมไกลกว่า มันแพ้เรื่องระยะ นั่นแหละ เขาแพ้เรื่องระยะ อุ้ย พ่อหนุ่มนี่ไม่แพ้เรื่องระยะแน่นอน ระยะผมน่าจะแพ้เขาอะ แต่ by the way ผม perfect ว่ะ ผมเก่ง ผมเก่ง เอ้ย อ้าว นี่ อันเนี้ย อันนี้ระยะผมแพ้ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ก็คือเขา แต่ว่า แต่ว่าเขาจะแพ้ อ่า เขา เขาจะแพ้ตัวระยะใกล้มากกว่า ถ้าเกิดว่าเราเข้าไปอยู่ระยะใกล้ใกล้อ่ะ เขา เขา เขาจะตีเราแทบจะไม่ได้ ก็ easy มา เอ้ย อันนี้ระยะพอๆกันมั้ง ไม่ดิ ระยะเขาไกลกว่า แต่ แต่ผมมีชั้นเชิง โอ้โห ทำไมมันแรงจังวะ เริ่มตัวหลังๆมาเนี่ย โคตรแรงเลย สามร้อยยี่สิบน่าจะพอแล้วปะนี่พันสาม อืมฮึ ซื้อตัวของชุดเกราะ ปั๊บ ปึ้งซื้อ นี่ไง ชุดเกราะผมนี่โคตรโหดโคตรอันตรายตอนนี้ผมสามารถสู้สู้ไม่ได้ hard อ่า hard ระดับ hard Madman Madman นี่ใช้เอ่อสนับมือ ถ้าที่จำได้นะ Madman ใช้สนับมือ ซึ่ง easy ว่ะ เพราะผม เฮ้ย ไอ้นี่นี่ เปิดมาก็เตะกูก่อนเลย ไม่พุ่งไม่เสียงไอ้ สลัดพัก นี่ไงนี่ไง นี่ไง นี่ไง ตีขาเลย ตีหัวเลย ตีหัวเลย โอ้โหเสยหัวตีหัวตีหัว easy ไม่ไม่ easy ตะตะกี้เกือบเดี๋ยวตะกี้เกือบเสียชีวิต อืมผมคิดว่านะ หมวก ราคาเจ็ดร้อยสิบบาท เจ็ดร้อยสิบบาทนี่ถือว่า ผมต้องเล่นตัวของอ่าให้ตาย Insane เอาไว้ Insane ลองเล่นดูนะ Insane โอ้โหอาวุธเหมือนกันนะไม่เดี๋ยวอาวุธเขาไกลกว่ากู <laughs> ไกลกว่านี่ว่ะ เอ้ยเหมือนกันเหรออ้าวสวยพี่ มาดิ แต่ว่าเขาจะเขาจะตีผมแรงมาก เฮ้ยแต่ว่าอาวุธอ่าถ้าเกิดว่าอาอาวุธเขาล่วงผมก็ผมก็สบายแล้ว ที่ใช้หมัดเปล่าใช้หมัดเปล่าใช้หมัดเปล่าอ๋อนี่เป็นไงล่ะเก่งไง Round two Fight ฮึบ อือหือเข้าหัว อืมแม่นเหลือเกินโอ้ช็อกเลยช็อกเลยอันนี้ช็อกเลย ช็อกจริงๆไอ้เชี่ย โอ้โห อะไรของมึงวะเนี่ย ชนะไปเลยไปมึงชนะไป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 เลย อืม โอเค พี่ไปเล่นคนเดียวนะครับผม ผมไปแล้ว ผมไม่สู้ ผมแพ้แล้ว รอวัน ฮันแน่ นั่นคุณนะเราอ่ะ อ่า ตอนนี้ damage ต่ำมาดิ damage ต่ำไว้ใช่ไหม โดนกู โดนกู โดนกูเฮีย เอ้ย อ้าว พ่อหนุ่ม ระยะนายแพ้แพ้แพ้ชนะ นายรู้ตัวเปล่า อ่ะรู้ตัวเปล่า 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 รู้ตัวเปล่า ระยะแพ้นะ <laughs> ระยะแพ้นะน้อง เอ้ย เฮ้ย นี่ระยะพอๆกัน อืม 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 อ่า อ่า เขา เขาถนัด เขาถนัดมากกว่าผมอีก นี่ อ๋อ ตีหัวปุ๊บ แล้วก็ลากมาขาปึ้ง เส้นเอ็นขา ไม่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 ใจเย็นใจเย็นพี่ ไม่ถึงขนาดนั้น มันเป็นแค่เกม It's just a game bro ฮึบฮึบอ่า นี่นะครับผม คอมโบสาม แก hard แล้วฉันยังก็ hard เหมือนกันนะ เฮ้ย อ้าวเอ้ย อ้าว พี่ชายกลับมาล้างแค้น ไอ้เสื้อฟ้า ไอ้เสื้อฟ้ากลับมาล้างแค้นเหรอ เสื้อฟ้า เฮ้ย แม่ง เหี้ยไม่รู้แรงๆชิบหาย มานี่ สุดยอดนะผม ผมเก่ง ผมเก่ง ราวหก แพ้ละ อืม ราวหก แพ้ละ เอ้ย หรือว่าชนะเรื่องระยะ ระยะ ระยะ เฮ้ยจ้า นี่ตี ตีล่าง ตีล่างเลย เฮ้ยจ้า นี่ตีขาเลย ไหน ใครทำตัวไม่ดี ตีขาเลย <laughs> รอเจ็ด อ่ะ อันนี้แพ้จริง อันนี้แพ้จริงละ อันนี้แพ้จริงละ คือแบบว่า ผม ผมแพ้ ผมแพ้เรื่องระยะจริงๆ จริงๆถ้าเกิดจะชนะเรื่องระยะก็ได้นะนะ โอเค ต่อไปก็ซื้อหมวก ซื้อหมวก เจ็ดร้อยสิบบาท cashback อ่า นี่ผมมี cashback นะครับ ไม่ธรรมดา ธรรมดาที่ไหนอะครับ เอ้ย นี่มันเป็นไประดับ hard แล้ว สู้ มา ตีกูให้แสบมากเลยนะลูก แสบมาก แสบสุดๆเลยแหละ มานี่ มานี่ hard เหรอ hard เหรอ hard เหรอเรา ก็ไม่เห็นจะ hard โอ้แม่ง hard จริงด้วย ฮึบ เฮ้ย มันเป็นอะไรวะ ใจมันเริ่มมีอาการไม่เจอเธอนานนะ มันเริ่มมีอาการเหมือนเดิมตลอด อืม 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 อ่า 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 อือ ตีขาแม่ง ตีขาแม่ง ให้ตายชีวิต เปิดมา โอ้โห เฮ้ย มันตีขาไม่ได้เหรอ เป็นไรอ่ะ มันตีขาไม่ได้ เอา ตีขาไม่ได้ พอเลย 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 ผมพอแล้ว เฮ้ย พลังงานหมดแล้ว แม่ สงสัยว่าวันนี้คอยเอาไว้แค่นี้ก็สิ หมดเวลาแล้วสิ ว่าหมดเวลาแล้วสิ โอเค ผมก็สำหรับ part นี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้กันผม ก็ขอบคุณที่ดูมาถึงตอนนี้ครับผม ถ้าเกิดว่าใครมาดูดูตอนนี้เนี่ยอืม ช่วยพิมพ์คำว่า ผาได้ไหมครับ <laughs> ช่วยพิมพ์คำว่าผาได้ไหมครับ อืม ถ้าเกิดว่าคุณกดข้ามมาก็ช่างหัวนะครับผม เออว่าถ้าเกิดว่าคุณดูถึงตอนนี้จริงๆก็ช่วยพิมพ์คำว่าผาได้ไหมครับ โอเคครับผม <laughs> โอเค ผมไปแล้ว แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผม เจอกัน Tomorrow ครับผม บ๊ายบาย